สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
วินเวคินสุดช็อก โจรกรรมเครื่องประดับนโปเลียนถูกขโมย ที่เพิ่งไปเห็นมากับตา ล่าสุดได้มีรายงานว่าชุดเครื่องประดับยุคจักรพรรดินโปเลียน แปด ชิ้น มูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ จากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ในกรุงปารีสถูกโจรกรรม ล่าสุดนักร้องหนุ่มวินเวคินสิมะวรา ได้ออกมาเผยความรู้สึกหลังจากที่เพิ่งไปดูว่า โดยวินได้ออกมาโพสต์ภาพอัญมณีพร้อมเล่าว่า ผมจำได้ว่าเพชรเม็ดใหญ่มาก เม็ดเท่าไข่นกกระทา ที่สำคัญคือเคยเป็นเครื่องทรงบนพระเศียรของพระราชินีฝรั่งเศสมาก่อน ก่อนตอนนั้นที่มองผ่านกระจกกั้นยังคิดอยู่เลยว่า แค่ทุบกระจกก็ขโมยได้แล้วนะ ไม่คิดว่าจะมีคนกล้าทำจริงๆ เป็นการโจรกรรมที่อุกอาจมากๆ ชุดเครื่องประดับที่ถูกขโมยไป แปด ชิ้นนี้ ถือเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่ามหาศาล รวมถึงรัดเกล้า และเครื่องประดับของจักรพรรดินีมารี-หลุยส์ และจักรพรรดินีเออเชนี ไม่คิดว่าจะมีการโจรกรรมเพียงไม่กี่นาที นี่คือความสูญเสียครั้งใหญ่ของโลกศิลปะและประวัติศาสตร์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ